คุณสุภชัยครับบริษัท CHIC Republic จำกัดมหาชนนะครับตัวย่อหลักทรัพย์คือ CHIC นะครับ CHIC
อืม
CHIC นะฮะก็จะเข้ามาทำการซื้อขายเป็นวันแรกครับในตลาดหลักทรัพย์ MAI คือวันที่ 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็หลายคนก็เฝ้ารอนะฮะ IPO Chic Republic กันมา
อือฮึ
นานพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็มาวันนี้มีความชัดเจนในแง่ของการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าการทำ
ครับ
IPO เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยระยะเวลาการเสนอขายหุ้นเนี่ยจะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะ
อ่า
ไปจนถึงวันที่ 20 นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องถึง 21 กรกฎาคม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะ
อือฮึ
อีกประมาณสัก 6 วันก็จะเริ่มทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI วันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับราคา IPO อยู่ที่ 90 สตางค์ด้วยกัน
อืม
รายละเอียดของ Chic Republic นะครับจะมีประเด็นไหนที่น่าสนใจแล้วก็ดูแล้วจะเป็นมูลค่าเพิ่มหลังจากที่มีการเพิ่มทุนนะฮะหรือว่าระดมทุนผ่าน IPO เข้าตลาดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะฮะกับทางผู้บริหารคือคุณกิจจา ปัทมสัตยาสนธินะครับกรรมการผู้จัดการของ Chic Republic ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ด้านหลังของผมนะฮะทางด้านซ้ายของหน้าจอ
ครับ
คุณกิจจาท่านนี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านคือคุณธีจารุศรนะครับกรรมการผู้จัดการฝ่ายวาณิชธนกิจของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็เป็นผู้จัดจำหน่ายหลักด้วยนะครับสวัสดีนะครับคุณธีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะ
ก็เป็นโอกาสที่ดีฮะเดี๋ยวเราวันนี้ขาย IPO เนี่ยนะฮะเป็นวันแรกด้วย 18 กรกฎาคมขออนุญาตเริ่มที่คุณกิจจาก่อนละกันในฐานะผู้บริหารรบกวนสรุปเอาโครงสร้างธุรกิจแล้วก็รายได้นะฮะเป็นอย่างไรในปัจจุบัน
ครับ รายได้หลักของเรานะครับมาจากหลายส่วนนะครับ
อือฮึ
ส่วนแรกคือรายได้จากการค้าปลีกแล้วกันนะครับ B2C
ครับ
ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยเรามี ศูนย์ของ Chic Republic อยู่ทั้งหมด5สาขานะครับ
อือฮึ
อยู่ในกรุงเทพทั้งหมด4สาขาแล้วก็พัทยา1สาขาอันนี้คือรายได้หลักอันที่1นะครับ
ครับ
ประกอบกับว่าบริษัทเองได้ ทำธุรกิจ B2C ในแง่ของออนไลน์นะครับมาได้ประมาณ2ปีเศษๆแล้วครับตัวเลขของออนไลน์ก็มีการเติบโตเป็นที่น่าพอใจนะครับ ส่วนที่3นะครับ เราทำเรื่องงานโครงการ
อืม
คือเราปัจจุบันนะฮะเราเข้าไป supply นะฮะเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านนะครับ กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นงานโครงการ เช่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยพวกบ้านนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดมิเนียม
อือฮึ
ซึ่งรายได้ปีหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับประมาณ200กว่าแก่ๆเกือบ 200 ซึ่งเราคาดว่าปีนี้น่าจะถึงประมาณ300ล้านนะครับ
อือฮึ
อืม
อืม
ต่อมาคือเราเองก็มีรายได้จากพื้นที่เช่าในศูนย์ของ Chic Republic
อือฮึ
เนื่องจากว่าศูนย์ของ Chic Republic ทุกสาขานะครับมีขนาดใหญ่ เฉลี่ยประมาณ 8,000 ถึง 12,000 กว่าตารางเมตรนะครับ
อืม
ซึ่งในศูนย์เนี่ยจะประกอบไปด้วยแน่นอนครับเป็นธุรกิจหลักของเราเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน
ครับ
ของใช้ในบ้านที่นอนเครื่องนอนครบวงจรหมดเลยนะ
อืม
แล้วเราจะแบ่งพื้นที่ออกมาขึ้นอยู่กับศูนย์แต่ละศูนย์ที่มีความเหมาะสมของผู้เช่าตั้งแต่ประมาณเป็นพันตารางเมตรถึง
อือฮึ
2,000 ตารางเมตรซึ่งรายได้เราก็ได้มาจากว่าเราเนี่ยเก็บค่าเช่านะครับ
อืม
แล้วก็เรามีธุรกิจนะครับส่งออกนะครับไปต่างประเทศเพราะเรามีสาขาอยู่ที่กัมพูชานะครับ
อืม
อืม
ที่พนมเปญนะฮะหนึ่งสาขาซึ่งที่นั่นก็เป็นสิ่งแรกที่เข้าไปต่างประเทศแล้วเราก็ถือหุ้นนะฮะเป็นเจ้าของบริษัท 100% นั้น
อืม
อืม
สินค้าทุกอย่างที่ไปจัดจำหน่ายที่กัมพูชาเนี่ยที่จะเป็นสินค้าที่เราส่งออก 100% นะครับ
ครับ
และในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับเรามีอีกธุรกิจหนึ่งเราเรียกว่า Chic Design Studio
อืม
ซึ่งได้เริ่มธุรกิจมาปีเศษๆนะครับ คือการรับออกแบบ
อือฮึ
turnkey ตกแต่งภายในนะครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวครบวงจรให้กับลูกค้า
อืม
ซึ่งธุรกิจนี้ สิ่งที่ดีคือความต้องการลูกค้า ต้องการดีไซเนอร์แล้วก็ผู้รับเหมาเพื่อเป็น one stop service นะครับ
อือฮึ
อืม
แล้ว margin เรียกว่าผลกำไรเบื้องต้นค่อนข้างดีเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้คือ หลักๆนะครับที่รายได้ที่เรากำลังทำอยู่ครับ
ครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าดูจากสัดส่วนรายได้ก่อนเมื่อครู่ฟังจากคุณกิจจาก็คือ งานโครงการที่ว่าปีนี้อาจจะถึง300ล้านบาทนี่คือหมายถึงว่าเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมครับ
คือรายได้ค้าปลีก B2C นะครับที่ในศูนย์ของเราแล้วก็ออนไลน์เนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
50กว่าแก่ๆนะครับ
อือฮึ
ส่วนรายได้โครงการประมาณ 35% นะครับ
อืมครับ
อืม
ไม่เกิน 40%
อ๋อโอ
อืม
นะครับ
เค
ครับ
แล้วก็ส่วนอันนี้คือหลักนะครับมันเป็น
ครับ
core business หรือธุรกิจหลักของเรา
อืม
ส่วนรายได้ค่าเช่าการส่งออกอันนี้เป็นส่วนรองครับ
ครับ
อืมอืม
อืม
ทีนี้ในแง่ของขาธุรกิจที่ สร้างอัตรากำไรให้กับ Chic Republic ได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Chic Design Studio หรือเปล่าเพราะว่าเป็นบริการ
ปัจจุบันนะครับยังเป็น เรียกว่า GP หรือกำไรเบื้องต้นนะครับ
อือฮึ
ยังเป็นมาจากธุรกิจค้าปลีก
อือฮึ
อ๋อ
คือขายหน้าร้าน
ครับอือฮึ
นะครับ
อืมโอเค
อืม
แล้วก็รองลงมาก็เป็นออนไลน์ส่วนของ Chic Design เนี่ย จะ รองมาจากค้าปลีกหน้าร้าน
อืมครับ
นะครับ
อืม
ส่วนงานโครงการ GP ก็จะต่ำกว่าการค้าปลีกหน้าร้านแต่ว่า
ได้วอลลุ่ม
ข้อดีของงานโครงการคือ
ครับ
เราเนี่ยจะได้ volume
อ่า
นะในหน้าออเดอร์เช่นว่าโครงการหนึ่ง500ห้อง800ห้องหรือ1,000กว่าห้องเนี่ยครับเราก็ประมูลงานมาได้ทั้งตึกเลย
อืมฮึ
อืม
แล้วก็ต่อมาคืองานโครงการก็มีข้อดีคือเมื่อเราได้งานมาเนี่ยเราก็มี backlog อยู่ในมือเราก็จะเห็นเลยว่าในปีนี้เราจะมีรายได้จากงานโครงการล่วงหน้าโดยเฉลี่ย6 ถึง 12 เดือน
อืม
นะครับ backlog อันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อืมครับครับครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยในแง่ของ Margin เนี่ยที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยผมดูแล้วเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปก็ส่วนใหญ่ประมาณสัก10-20%ของเรานี่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเป็นในแง่ของ Margin ของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นค้าปลีกนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ค้าปลีกหน้าร้านรวมถึงออนไลน์เนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ
อือฮึ ครับ
60% 60%
โอ้โฮ
นะครับถือว่าผมก็คิดว่ามันดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเราพยายามที่จะพัฒนาค้าปลีกเรามากขึ้นเพราะเรื่องของ
ครับ อือฮึ อือฮึ
Margin ดี
อืม
ส่วน งานโครงการ
ครับ
ก็น้อยกว่าแต่ข้อดีที่เรียนนะครับว่ามันมี volume
อือฮึครับ
นะครับอันนี้
อืม
ในอนาคตผมเชื่อว่าตัว Chic Design Studio จะเป็นตัวที่ทำ Margin ให้เราดีเช่นเดียวกันครับ
อืมนะครับ
นะครับ
ครับเอ๊ะถ้าดูในเชิงของความแตกต่างของเรามาฮะถ้าเทียบกับหลายคนก็ยังไงเห็นหลายๆบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับเฟอร์นิเจอร์ด้วยความแตกต่างระหว่าง CHIC กับบริษัทต่างๆที่ได้เห็นอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เรียนว่าอย่างนี้ครับว่า เราวางตำแหน่งหรือ positioning ของเราตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ
อือฮึ
เรามองว่าการทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยขนาดใหญ่ครบวงจรเนี่ยเราต้องมีจุดขายนะฮะ
อืมครับ
จุดขายของเราคือว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะไม่ไปแย่งตลาด คนอื่นแต่เราชอบที่จะไปสร้างตลาดใหม่ดีกว่าและบังเอิญในช่วงที่เราเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยนะครับตลาดใหม่อันนั้นเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็ยังไม่มีใครทำอย่างชัดเจน
อืม
อือฮึ
คำว่าตลาดที่เขามีอยู่คือตลาดที่ขายตลาด mass มากและแข่งขันกันด้วยราคา
อะฮะ ครับ
ที่เราเรียกว่า Red Ocean
อืม
ซึ่งแนวคิดของผมมองว่าการเข้ากระโดดเข้าไปทำธุรกิจการตัดราคาเนี่ยมันระยะยาวมันจะเหนื่อย
อืม
อืม
ผมเห็นโอกาสว่า คนจำนวนมากนะที่กำลังซื้อดีๆเนี่ยในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาหรือก่อนที่ผมจะเริ่มธุรกิจ Chic Republic เนี่ยนะครับ อยากได้เฟอร์นิเจอร์ดีดีไซน์สวยๆ
อืม
เราเข้าจ่ายแพงขึ้นมาเพื่อได้สิ่งที่เขา มีกำลังซื้อพอนะครับ
อืม
เราก็เลยเจาะลูกค้ากลุ่ม B B บวกขึ้นไปถึง A
อ่า
นะครับ
อืมครับ
แล้วเราพยายามเน้นเรื่องของจุดขายว่าเราเป็น Home Fashion Store แห่งแรกของประเทศไทย
อือฮึ
อืม
เพื่อจะสร้างตลาด ว่าคนที่ต้องการ ดีไซน์ใหม่ๆนะครับสินค้าคุณภาพดี มีกำลังซื้อระดับหนึ่งดีแล้วมีเทรนด์ใหม่ๆให้ลูกค้าเลือก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเราสร้างตลาดตรงนี้เราต้องการที่จะสื่อสารกับลูกค้าว่า การมีบ้านที่อยู่อาศัยระดับคนที่มีกำลังซื้อดีนะ
อือฮึ
เฟอร์นิเจอร์หรือการแต่งบ้านเป็นการบอกไลฟ์สไตล์เป็นการบอกสถานะทางสังคมและเป็นการบอกถึงความรสนิยมของเจ้าของบ้านด้วยเราก็บิวหรือสร้างตลาดนี้ขึ้นมาตั้งแต่
อืม
11 ปีเศษที่แล้วนะ
อืม
แล้วเราพบว่าจริงๆแล้วคนไทยนะลึกๆเนี่ยนะครับมีรสนิยมดีมากในการแต่งบ้านแล้วก็ชอบอะไรที่ทันสมัยตามเทรนด์ของโลกให้ทันโดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่นะครับ
อืม
อินเทอร์เน็ตหรือสื่อออนไลน์เนี่ยสนับสนุนให้ธุรกิจเรานะโตเร็วเพราะว่า ลูกค้าเห็นอะไรเนี่ยอยากได้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตลาดที่เราจับเนี่ยก็เลยเป็นตลาดที่กลางขึ้นบน
อ่
อือฮึ
นะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจที่ทุกคนกังวลใจว่าเศรษฐกิจแบบนี้จะมีผลกระทบกับเราหรือเปล่า
า
อืม
ผมเรียนว่าผลกระทบกับเราไม่เกือบไม่มีเลยก็ว่าได้ตรงกันข้ามนะครับผมยังเชื่อว่าปีนี้
อืม
กำลังซื้อระดับ B B บวกขึ้นไปถึง A ยังดีอยู่
อืม
อืม
แต่ตลาดล่างนะครับ
ครับ
แมสเนี่ยผมเชื่อว่ากระทบแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นโอกาสของเราในการเจาะตลาดลูกค้า
อืม อือฮึ
B B บวกขึ้นไปครับ
โอเคก็คือย้ำไม่ชัดแหละว่า CHIC Republic เนี่ย positioning คือเป็นพรีเมียมไม่ได้เป็นสินค้า mass แล้วก็เจาะกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าเป็น niche market ก็ว่าได้นะครับ
ครับ
โอเคผมขออนุญาตพักคุณกิจจาสักหน่อยสลับไปที่คุณทีฮะในฐานะของ
ครับ
FA เอาดูว่าจุดแข็งโดยเฉพาะเรื่องทางการเงินของ CHIC เนี่ยจะเสริมส่งให้บริษัทสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไรในอนาคตแล้วก็เงินที่ได้จาก IPO ครั้งนี้320ล้านบาทเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เหมาะสมอย่างไรและจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้เช่นไรครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับ สำหรับ CHIC นะครับ ผมมองว่า สถานะทางการเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ ability ในการทำกำไรอะครับค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อือฮึ
gross margin อยู่ที่ประมาณ 60% เนี่ยซึ่งตอนนี้จะถามว่า บริษัทจะ growth ยังไง ผมมองว่า ตั้งแต่มีเกิดเรื่องโควิดขึ้นมาครับ ทาง management เองก็ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างเร็ว ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยทำให้มันสร้าง channel ในการเพิ่มการมูลค่าบริษัทแล้วก็การซื้อขายนะครับ
อือฮึ
เพิ่มขึ้นมานะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะมีแค่ offline sale นะครับ แต่พอมีโควิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดิ้นรนไปทำออนไลน์นะครับซึ่งทาง
อืม
online sale เนี่ยก็โตค่อนข้างสูงนะฮะ
อือฮึ
ส่วนตัว อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันดีสำหรับบริษัทนะครับ ก่อนหน้านี้ทางบริษัทเนี่ยทาง industry เองเนี่ย
อือฮึ
มันก็กระทบมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
อือฮึ
อย่างเช่นพวกอสังหาเอยอะไรอย่างเงี้ยครับแน่นอนเราก็โดนจากตรงนั้นพอสมควรนะครับ
อืม
แต่พอ มันเป็นตอนนี้มันเป็น recovery mode เนี่ยประเทศกำลังจะเปิดเนี่ย
อือฮึ
ก็มีหลายคนที่เขาเข้ามาในประเทศเราเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ เพิ่มตรง เซลล์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ
อืม
แต่คือทั้ง recovery กับ online channel ครับที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่ามัน
อืม
position ให้เรา พอเปิดเมืองจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้เราโตได้มากกว่าปกตินะครับเพราะว่าเราเตรียมตัวมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่า
โอเค
เป็นบริษัทที่ค่อนข้าง strong อะครับในการล็อกมีที่จะมี long term growth นะครับ
อืมโอเค
อืมอืมครับ
ทีนี้324ล้านบาทนี่เข้าใจว่าเป็นหุ้นใหม่ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมฮะที่ขาย
360 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็จำนวนที่ raise ขึ้นมาคือ324ล้านบาทนะครับ
อือฮึ
เท่าที่คร่าวๆที่บริษัทที่ผมได้คุยกับบริษัทนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้
ครับ
จ่ายหนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปสร้าง
อือฮึ
อีกสถานที่ใหม่ขึ้นมานะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็น่าจะเป็นการ
ครับ
expand offline growth ของเราด้วยนะครับ
โอเค
อืมอืม
โอเคแต่หุ้นที่ขายนี่เป็นหุ้นใหม่ทั้งจำนวนเลยถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถูกครับ
โอเคนั่นเองก็หมายถึงว่าบริษัทได้รับเงินจากการขาย IPO ครั้งนี้เนี่ยในแง่ของการระดมทุนเต็มทั้งจำนวนเหมือนกัน324ล้านบาทรบกวน แจกแจงให้ฟังสักหน่อย สำหรับการขยายสาขาใหม่นี่ใช้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ
อันนี้อาจจะต้องถามบริษัทโดยตรงน่าจะตอบได้ตรงกว่าผม
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเคครับ <chuckles> ครับ
อ้าวทีนี้เดี๋ยวก่อนจะกลับไปที่คุณกิจจาเอาคุณทีก่อน จากการที่ได้ดูตัวเลขนะฮะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินดูตัวเลขของ Chic Republic ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันถามว่าการขยายสาขาแห่งใหม่เนี่ย มันมีน้ำหนักต่อการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้มากน้อยขนาดไหนต่อตัวของ CHIC ในภาพรวมทั้งหมด
ครับก็ ผมมองว่ามันเป็นสถานที่ใหม่ที่ มันอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะตอนนี้
ครับ
growth ในต่างจังหวัดของเราก็ค่อนข้างสูงกว่าในกรุงเทพนะครับ
อือ
อืม
แล้วพอไปเปิดที่อุดรเนี่ยมันเป็นจุดที่เป็น
ฮึ
hotspot ใหม่ที่มันกำลังบูมนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแล้วตรงนั้นเป็นจุดที่ทางคนลาวก็อาจจะเข้ามาซื้อของ
อือฮึครับ อืม
ครับ
ครับ
ซื้อของ คือทางนั้นนะครับมันเป็นจุดที่ คนมีเงินอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่า
อืมครับ
positioning มันค่อนข้างเหมาะสมกับชิคที่จะไปเปิดที่นั่นครับ
โอเคฉะนั้นการขยายสาขาใหม่ก็น่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้
อืม
อย่างมีนัยสำคัญด้วยโอเค
ครับ
อือฮึ
อ่ะคุณทีฮะเดี๋ยวพักสักนิดหนึ่งคุณกิจจาเอาถึงคำถามเมื่อสักครู่
ครับ
324 ล้านบาทฮะแจกแจงสักหน่อยนำไปทำอะไรอย่างไรโดยเฉพาะการขยายสาขาใหม่นี่ใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ครับ ในแง่ของการลงทุนครั้งนี้นะครับเป็นหุ้นเพิ่มทุนนะครับ
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยฮะเรามีแผนงานว่าอันดับแรกเลยนะครับเรามีความตั้งใจจะไป เปิดสาขาใหม่ที่จังหวัดอุดรธานี
อืม
อือฮึ
คำถามว่าทำไมเราถึงเลือกอุดรธานีต้องเรียนอย่างนี้ว่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเราศึกษา ความเป็นไปได้ของจังหวัดนี้มาก่อนโควิดด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้ก่อนโควิดเนี่ยเราก็ละที่ดินเรียบร้อยแล้วพอดีจังหวะเจอโควิดเราก็เลยชะลอนะครับ
ครับ อืม
อ๋อ
ครับ
เหตุผลที่เราไปอุดรธานีก็เป็นข้อมูลลักษณะเหมือนที่คุณทีบอกนะครับว่า
อือฮึ
เราตั้งใจว่า เราต้องการที่จะ ไปขยายธุรกิจในภาคอีสานต้องถือว่าเป็นจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังซื้อและประชากรค่อนข้างเยอะนะครับ
จังหวัดใหญ่
อืม
และอุดรธานีเรามอง2ประเด็นประเด็นที่1คือตัวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดรอบๆนะครับมี
ครับ
อือฮึ
ศักยภาพที่ดี
อืม
และถัดมาคือ ประชากรหรือผู้มีกำลังซื้อสูงนะครับลูกค้านะครับจากประเทศลาวเนี่ยมักจะมาใช้ชีวิตในการช้อปปิ้ง
อือฮึ
ซื้อสินค้าอะไรก็ตามที่อุดรธานีค่อนข้างเยอะมาก
อ่
อือฮึ
นะครับ
า
และในช่วงที่เราทำออนไลน์ที่ผ่านมา2ปีเศษๆเราพบว่าอัตราการเติบโตของยอดขายอยู่ที่ต่างจังหวัดเยอะมาก
อืม
ครับ
สูงกว่าในกรุงเทพอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่า Chic Republic เนี่ยเรามีสาขาในกรุงเทพส่วนใหญ่แล้วมามีที่พัทยา
อืม
อีก70กว่าจังหวัดเนี่ยเราไม่มีสาขาเลย
อืม
นั้นต้องเรียนว่าออนไลน์เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากและโดยเฉพาะระยะยาวยิ่งช่วยเราได้เยอะเลย
ครับ
นะครับเราก็เลยมองว่าพอมันเติบโตต่างจังหวัดและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นภาคขนาดใหญ่มีกำลังตัวเลขที่เข้ามาทำออนไลน์ดี
อืมครับ ครับ
เราก็มองว่าการที่เราไปเปิดอุดรธานีจะทำให้เราเนี่ยสามารถลดต้นทุนค่าขนส่งและบริการในระยะอันใกล้จนถึงระยะยาว
อืม
เพราะปัจจุบันเนี่ยเราขนส่งสินค้าจากคลังกลางที่กรุงเทพ
อืม
ไปที่ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้เลยนะฮะ
อือฮึ
ทำให้ต้นทุนของค่าขนส่งบริการตรงนี้ค่อนข้างสูง
อืม
ถ้าเราไปเปิดที่อุดรธานีแล้วเรามีศูนย์กระจายสินค้าที่อุดรธานี
อือฮึ
แล้วครอบคลุมจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
อันที่หนึ่งคือแน่นอนต้นทุนการขนส่งบริการจะลดลง
อือฮึ
อันที่สองที่ดีมากคือเรามองเรื่อง service หรือบริการปัจจุบันเราใช้เวลาประมาณ5วันถึง7วันส่งของลูกค้า
ครับ
อืม
อือฮึ
เราตั้งเป้าว่าหลังจากเรามีศูนย์ที่อุดรธานีแล้วเนี่ยในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราจะพยายามจะตั้งเป้าให้ส่งของภายใน2วัน
อืม
เพื่อบริการที่เร็วขึ้นเพราะการที่เราไปลงทุนที่จังหวัดอุดรธานีเราได้ทั้งหน้าร้าน
อ๋อ
ครับ
เราได้ทั้งงานโครงการเพราะว่าศักยภาพของหมู่บ้านปัจจุบันมีแบรนด์ใหญ่ๆของจากกรุงเทพนะครับไปเปิดโครงการหมู่บ้านที่อุดรธานีค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าประกอบว่าในจังหวัดอุดรธานีได้รับเลือกเป็น คนจัดงานระดับโลกคือพืชสวนโลกใน4 ปีข้างหน้านะครับ
อืม อ๋อครับ
นั้นกับผมมองว่าตลาดก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่องของจะเป็นศูนย์กลางในเชิงกิจกรรมบางอย่าง
อืม
แล้วเราได้ ตอบโจทย์ในเชิงศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยผมว่า 2 in 1 ต้องเรียนว่าเราโชคดีคือเดิมนะครับก่อนโควิดเนี่ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดเฉพาะการที่จะไปเปิดเพื่อตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าในหน้าร้านงานโครงการ
ครับ อือฮึ ครับ
แต่พอเราเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
อือฮึ
ทำให้เราคิดอะไรได้มากกว่าเดิมนะฮะ
อืม
ครับ
ครับในระยะยาวยิ่งดีใหญ่เลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
โอเค
ครับครับ
คือฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับทีนี้ในเชิงของแผนยุทธศาสตร์เนี่ยไปตั้ง ศูนย์กลางทางภาคอีสานอยู่ที่อุดรแบบนี้ต่อไปก็ต้องมีศูนย์กลางทางภาคใต้ภาคเหนือในลักษณะนี้ด้วยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับผมถือว่าการไปอุดรธานีครั้งนี้นะครับ ถ้าเราตั้งเป้าแล้วเราประสบความสำเร็จนะครับ
อือฮึ
ในภาคอื่นๆก็แน่นอนนะเราอาจจะต้องใช้กลยุทธ์นี้นะครับเป็นตัว
อืม
ขยายตลาดเราอย่างที่เรียนนะฮะเราไม่มีร้านหรือศูนย์ของเราอีก70กว่าจังหวัด
ครับ อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำแบบนั้นน่ะมันจะเพิ่มทั้งหน้าร้านเพิ่มทั้งระบบการจัดการเรื่องโลจิสติกเราด้วยครับ
ครับ อืมอืมนะครับแหมกลับมาที่คุณทีอีกสักนิดหนึ่งฮะ Highlight เลยฮะเรื่องของราคาหุ้นสักนิดหนึ่งฮะที่มีการกำหนดมาที่ 90 สตางค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็แต่จุดที่น่าสนใจคือ PE ประมาณสัก 30 กว่าเท่า หลายคนตั้งคำถามว่าสูงไปไหมสำหรับตัว PE ตรงนี้ฮะคุณที
ครับเข้าใจครับก็ คือจริงๆแล้วอะครับ valuation ที่ทางโบรกตั้งมานะครับทำจากDCF
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับแล้วหลายๆโบรกมาเราก็ดู
อืม
feedback ว่าราคามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งแต่ใน เพื่อการสื่อสารที่ง่ายกับกลต.กับสื่อเองเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจใช้ PE นะครับแต่จริงๆอะ
ครับ
ราคาที่ควรเหมาะสมอะมันถูกเซตไว้ด้วย discount cash flow นะครับซึ่งถ้าสมมติดูจาก
อือฮึ
ตัว กำไรย้อนหลัง 12 เดือนเนี่ยผมมองว่ามันไม่
ครับ
justify ว่าทำไมมันไม่ justify valuation นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เรื่อง PE เนี่ยก็เรื่องหนึ่ง แต่คือผมมองว่าบริษัทมีศักยภาพที่สามารถเติบโตได้ในอนาคตแล้วก็มี foundation ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนโควิดเนี่ยเขาอาจจะมี
อืม ครับ
distribution channel ไม่กี่อย่างนะครับก็คือ
อือฮึ
store เองเอยหรือไม่ก็ทางอาจจะทางโปรเจกต์ก็
ครับ
อาจจะทำแค่คอนโดแต่หลังจากนี้
อืม ครับ
มาทำทั้งโรงแรมทั้ง
อือฮึ
โรงพยาบาลด้วยนะครับมันก็เพิ่ม
ครับ
source of income แล้วก็ distribution channel
อือฮึ
แล้วก็อย่างพอมันมี positioning ที่แบบมันมีหลาย channel เนี่ยแล้วเราเปิดประเทศด้วยจาก
ครับ
recovery story ด้วยเนี่ยผมก็เลยคิดว่า
อือฮึ
Growth มันน่าจะสูงกว่านี้ครับ
อืมอืมนะครับเอาก็เพราะฉะนั้นก็
และอีกอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งผมว่า
ครับ
positioning เราอ่ะมันไม่เหมือนกับ
อืม
positioning ของ ตัว เฟอร์นิเจอร์บริษัทเฟอร์นิเจอร์ในตลาดอื่นๆนะครับเพราะ
อื่นๆอืม
อือฮึ
ว่าเราอยู่ใน position ที่ค่อนข้างพรีเมียม พวกนี้เขาไม่โดน
อืม
affect ของเรื่อง
ครับ
segmentation เพราะถ้าสมมติ
ครับ
ครับ
ว่ามันมีการแข่งขันเรื่องราคาเนี่ยผมว่าพวกเราไม่ค่อยโดนดีกว่าครับอย่างนี้ดีกว่า
อือฮึ อือฮึ อืมอืมนะครับก็เอาง่ายๆคือถ้าเทียบกับที่มีอยู่นะตอนนี้คือมันคนละกลุ่มกันเพราะว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันแต่เขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มระดับกลางถึงล่างลงไปแต่ไอ้ตัวเนี้ยเป็นระดับที่กลางถึงบนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วในเชิงของ
ครับ
margin ต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันประมาณนั้นได้ไหม
คือมันเป็นทั้ง positioning แล้วก็ในวิธีการบริหารต้นทุนของเรานะครับ
ครับ อืม
ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างกังวลเรื่อง
ครับ
inflation นะครับ
อือฮึ
อืม
ซึ่ง
ครับ
ลูกค้าเราอะที่เข้ามาซื้อไม่ได้ซื้อเพราะราคาแต่ซื้อเพราะดีไซน์นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการของของเราพอ
อืม ครับ
อืม
เขาต้องการของของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปแข่งที่ราคานะฮะแล้วถ้าสมมติราคาเราต้องเปลี่ยนเนี่ยเราก็เปลี่ยนวัตถุดิบที่มันคุ้มค่ากว่านี้หรือว่ามันไม่แพงขนาดนี้แต่ดีไซน์เราก็ยังเป็นที่ชอบของตลาดอยู่ครับ
ครับ อือฮึครับ อืม
ครับ
อืมอืม
โอเคทีนี้มาดูเรื่องโครงสร้างการจัดสรรสักนิดหนึ่งคุณทีฮะ
ครับ
360 ล้านหุ้นนี่แบ่งเป็นจัดสรรอะไรยังไงบ้างฮะสำหรับ IPO ครั้งนี้
ก็มี 15% ของผู้มีอุปการะคุณนะครับแล้วก็
อืม
อือฮึ
10% ของ บุคลากรในบริษัทนะครับก็เป็น 25% ก็90 ล้านหุ้นไปแล้วซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะแบ่งกันระหว่าง3บริษัทนะครับ 3โบรกเกอร์ก็จะมีทาง
ครับ อือฮึ
Maybank เอง
ครับ
ทาง Asia Plus แล้วก็ทาง
อือฮึ
LH นะครับหลักทรัพย์ LH ครับ
อือฮึ
ก็แบ่งกัน เกือบเท่าๆกันนะครับ
อืมอืมนะฮะ
โอเคก็ดูแล้วกระแสตอบรับเบื้องต้นเป็นยังไงครับเปิดขายวันแรกวันนี้ได้รับรายงานมา
ครับ
ก็มี demand มาค่อนข้างเยอะครับคิดว่าน่าจะหมดภายในวันนี้ด้วยซ้ำครับ
บ้างแล้วหรือยัง
อ๋อ
วันแรกนี่ก็หมดเลยนะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> โอเคเอาคุณกิจจาฮะทิ้งท้ายสักหน่อยอยากจะสื่อสารอะไรอย่างไรกับนักลงทุนนะฮะทั้งที่อาจจะเรียกว่าเตรียมเงินมาจ่ายค่า
ครับ ครับ
IPO แล้วหรือที่อาจจะรอวันที่ชิคเข้ามาในตลาดรองแล้วค่อยเข้าไปลงทุน นะฮะอยากจะสื่อสารอะไรอย่างไรในแง่ของโอกาสเกี่ยวกับการลงทุนกับ CHIC Republic เชิญครับ
ครับขอบคุณครับคือผมเองตั้งแต่ทำธุรกิจอยู่ในวงการ เฟอร์นิเจอร์มาประมาณ3 ปี3 ปี30 ปีกว่านะครับ
อือฮึ
ก็ยังมั่นใจฮะว่า อนาคตของธุรกิจเนี่ยมันยังทำอะไรได้เยอะ
อืม
เหตุผลเพราะหนึ่งเนี่ยนะฮะธุรกิจเฟอร์นิเจอร์และศูนย์ที่เกี่ยวกับแต่งบ้านครบวงจรแบบเราเนี่ยนะครับ มันมีจุดขายค่อนข้างเยอะ แล้วการทำธุรกิจที่มีดีไซน์ innovation เนี่ย
อือฮึ
ผมเชื่อว่าการสร้าง value added ให้ธุรกิจ มันจะมีเรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะแต่ถ้าผมมาขายหรือจัดจำหน่ายสินค้าที่เป็นวัตถุดิบนะโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้เกิด
อืม
creative design อะไรเลยนะฮะ
อืม
innovation น้อยขึ้นอยู่กับ demand supply ของวงจรมากกว่านั้นธุรกิจเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันสร้าง value added จากดีไซน์ได้
อืม
อันที่สองนะครับแบรนด์ Chic Republic Lina Hay เนี่ย สองแบรนด์เป็น house brand เราเป็นเจ้าของแบรนด์เองเพราะนั้นการขับเคลื่อนธุรกิจค้าปลีกด้วยแบรนด์เราเองเนี่ย
อืม
มันมีมูลค่าอยู่แล้วนะ
อือฮึครับ
และสามที่สำคัญคือ ช่องทางจำหน่ายที่เราทำอยู่ปัจจุบัน ศูนย์ทั้ง5ศูนย์แม้กระทั่งในกัมพูชาศูนย์ที่6นะ
ครับ
เราเป็นเจ้าของศูนย์เอง
อืม
ทำ marketing เองจัดจำหน่ายเอง
อือฮึ
นะครับหรือแม้กระทั่งงานโครงการเรามีทีม เจาะ direct ถึงเจ้าของโครงการเองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรากลุ่มช่องทางจำหน่ายไว้เนี่ยเราไม่ depend ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น
อืม
เราสามารถที่จะสร้าง value added ได้ง่ายนะครับ
อืม
แล้วผมมองว่าศักยภาพของธุรกิจน่ะมันมีโอกาสเยอะมากเลยเพราะประเทศไทยถามว่าธุรกิจอันเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ไหมโอ้มันมีความหลากหลายมากมันไม่ได้เป็นเฉพาะแนวเดียวในอนาคตเนี่ยความหลากหลายเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มในธุรกิจได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ อืม อืม
อืมคุณกิจจาแหมเมื่อครู่นะฮะว่าจะทิ้งท้ายแต่พอดีผมลืมถามเรื่องกัมพูชาสักหน่อยน่าสนใจฮะคือปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมมากไหมที่กัมพูชา
ครับจริงๆเราไปกัมพูชานะครับเพราะเราเห็นศักยภาพของเรามองธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเขามีอัตราเติบโตที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ
ครับ
อืม
เพียงแต่เขาสะดุดอันเดียวเหมือนบ้านเราคือช่วงโควิดนะ 2 ปีเนี่ยได้รับผลกระทบจากกระทบต่อธุรกิจนะครับแต่ก่อนโควิดที่เราไปเปิดนะประมาณปีหนึ่งก่อนโควิดผลตอบรับดีมากเลยนะครับแล้ว
อ๋อครับ อือฮึ อืม
ครับ
ผมก็เชื่อว่าหลังโควิด ทุกๆอย่างประเทศเปิดแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราไปที่นั่นนะครับเราเป็นศูนย์เฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
อ่า
นะฮะในกัมพูชา2 มีเฟอร์นิเจอร์ที่หลากหลายเรียกว่าดีไซน์ที่แตกต่างจากคนในท้องถิ่นที่เป็นผู้จัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันนั่นก็คือว่า
อือฮึ
margin เราค่อนข้างดี
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
และอนาคตนะครับผมมองว่าตลาดก็จะเริ่มเปลี่ยนไม่ใช่ออฟไลน์อย่างเดียว
อือฮึ
มันจะเป็นออนไลน์มากขึ้นซึ่งก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราวางแผนว่าจะไปพัฒนาธุรกิจออนไลน์
ครับ
อืม
ที่กัมพูชาด้วยครับ
อ๋อผมคิดโมเดลธุรกิจเนี่ยคือเป็นยังไงฮะคือหมายถึงว่าที่กัมพูชาก็เป็นเหมือนกับ1
อืม
BU ของเราหรือว่าเป็นอีก entity หนึ่งเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่แยกออกไปเลย
จริงๆเราไปตั้งบริษัทแยกออกมาเลยเรามีทีมบริหารอีก
อ่า
อืม
ทีมหนึ่งแต่
ครับ
ส่วนของ supply พวกสินค้าเนี่ยเราใช้ทีมเดียวกัน
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
แต่ทีมในเชิงการบริหารพื้น retail เนี่ยเราใช้อีกทีมหนึ่งซึ่งเรามีผู้จัดการคนไทยประจำอยู่ที่นั่นและมีพนักงานที่กัมพูชาครับ
โอเค ครับ ก็คือแบบนี้ต้องสั่งของจาก Chic Republic ที่เมืองไทยไปไว้ที่นู่นก่อนแล้วที่นู่นก็ค่อยไปจำหน่ายต่ออีกทอดหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
เป็น 100%เลยฮะจากเมืองไทยครับ
อืม
กราบขอบพระคุณฮะคุณกิจจาปัทมสัตยาสนธินะฮะกรรมการผู้จัดการของ Chic Republic แล้วก็คุณธีจารุศรกรรมการผู้จัดการฝ่าย IB นะฮะของทาง Maybank ประเทศไทยก็ขอให้โชคดีนะฮะในวันเข้าเทรดวันแรกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
Chic Republic คุณสุภชัยครับ
อืม
ผมลืมถามเรื่องของกัมพูชาไป โชคดี
<laughs> นะ ครับ
ทางผู้บริหารท่านได้พูดถึงในตอนท้ายก็เลยถ
<laughs> อ่า
ื อโอกาสถาม
อืม
โมเดลนี้น่าสนใจ
ครับ
แต่เดี๋ยวเข้าตลาดก่อน
<laughs> เดี๋ยวเข้าตลาด
มาว่ากันว่าทำไมถึงน่าสนใจ
อืมอืมนะครับ
โมเดลกัมพูชานะ
อ่าอ่าอ่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับ